สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็จะมาอัปเดตผลงานนะคะ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะต่ายได้ทำการตัดตกแต่งกิ่งต้นมะเขือเปราะไปนะคะ ทุกคนจากต้นแก่ๆนะคะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ มาตัดให้เขาสาวขึ้นนะทุกคนตอนนี้ค่ะ ก็จะพามาดูพัฒนาการนะคะ ตอนแรกเนี่ยต้นแก่นะคะ ไม่ยอมติดดอกออกผลค่ะปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยติดดอกให้เห็นแล้วนะคะเดี๋ยวจะพามาดูนะ นี่ค่ะ ดอกมะเขือนะ ดอกมะเขือค่ะ เนี่ยค่ะ ทางนี้ก็ติดนะคะ นี่ติดดอกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ออกผลแล้วนะคะ ทุกคน อยากจะให้ดูนะคะว่าเขาจะมียอดอ่อนๆเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยยอดใหม่ๆนะ นี่ลักษณะนี้นะคะ ยอดใหม่ๆเกิดขึ้น ต้นก็จะดูมีความสาวขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนแตกใบใหม่ออกมา การที่ต้นมะเขือได้มีการแตกใบใหม่นั่นก็คือเขาก็จะแตกดอกด้วยนะคะ เขาก็จะออกดอกออกผลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นยอดใหม่ๆนะคะ นี่เดี๋ยวไม่นานนะคะ ก็จะติดดอกเหมือนกันนะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการแตกยอดออกมานะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ ทุกคนใครที่มีต้นมะเขือเปราะนะ ปลูกไว้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าต้นแก่แล้วนะคะ เขาไม่ค่อยออกลูกไม่ค่อยติดดอกแล้วเนี่ย เราก็ตัดตกแต่งกิ่งเขาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าออกดอกกันแล้วนะคะ หลายจุดด้วยกันเลย เนี่ยค่ะ ทางนี้นะคะก็เริ่มแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแล้ว ติดลูกแล้วนะคะ ทุกคน ได้ลูกกันแล้วค่ะนี่ อยู่ข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พามาดูนะคะ พัฒนาการเนาะ ใครมีต้นมะเขือนะคะ เห็นแก่ๆ เห็นโทรมๆเนี่ย ไม่ต้องดึงรากทิ้งนะคะ ไม่ต้องขุดออกนะ ไม่ต้องทำลายนะ ลองดูก่อนนะคะ เอากรรไกรมาตัดตกแต่งกิ่งนะคะ เป็นการกระตุ้นให้ต้นเขาเป็นสาวนั่นเองนะคะ ก็จะมีการติดดอกออกผลมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน วิธีการทำอย่างไรนะคะ เอากรรไกรมาค่ะ ตัดกิ่งไหนที่รู้สึกว่าไม่พัฒนาเลยนะคะ เนี่ยอย่างกิ่งเนี้ย ไม่พัฒนานะคะ เราก็ตัดเขาสักหน่อยนะคะ เป็นการกระตุ้นนะ พอตัดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกกิ่งมาเหมือนตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวต่ายจะให้ดูร่องรอยก่อน ร่องรอยของการตัดนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดตรงนี้ปรากฏว่านี่เลยเขาแตกยอดใหม่ออกมาลักษณะนี้ค่ะเนี่ยเขาแทงยอดออกมาด้านข้าง แล้วก็กำลังจะออกดอกแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เป็นผลที่มาจากการตัดตกแต่งกิ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูอีกนี่ กิ่งนี้นะคะ ก็ทำการตัดไปตัดตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะเขาก็เริ่ม แทงยอดออกมานี่ค่ะ แบบเนี้ย แตกยอดใหม่ๆออกมาพอโตขึ้นเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะ ออกดอกนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้นะ ลองทำตามกันดูนะคะ ทุกคน ไม่ต้องตัดเลยนะ ต้นมะเขือนะคะ อย่าตัดทิ้งนะคะ เห็นต้นแก่ต้นโทรมเนาะ เราก็ลองตัดตกแต่งกิ่งให้เขามีความสาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มารดบำรุงต้นมะเขือเปราะนะคะ ซึ่งต้นนี้เป็นต้นแก่แล้วนะ แล้วต่ายก็มีการตัดตกแต่งกิ่งนะคะ เพื่อให้เขาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งนะ มีอยู่ทางนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะมะเขือเปราะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ตัดตกแต่งกิ่งไปเนี่ยเขาก็เริ่มติดดอกออกผลนะคะ ทุกคนแต่การตัดตกแต่งกิ่งอย่างเดียวนะคะ ยังไม่พอนะ เราก็ต้องมีการรดราดบำรุงด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวต่ายก็จะพาทุกคนมาบำรุงต้นมะเขือเปราะนะคะ เนี่ยมองเห็นลูกแล้วนะคะ แล้วก็ออกดอกหลายจุดเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูวิธีการรดบำรุงมะเขือเปราะนะคะ ช่วยให้เขาเร่งดอกเร่งผลบำรุงพืชบำรุงดินไปในตัวนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตัวที่ต่ายจะใช้ราดรดนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ นี่ค่ะที่ต่ายเคยถ่ายคลิปพาเพื่อนๆทำนะคะ นี่นะคะ ในถังนี้ตอนแรกเต็มเลยนะคะ ทุกคนแล้วต่ายก็มีการใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ลดลงมาแล้วเนาะ วันนี้จะตักมา1ถ้วยแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาการใช้นะคะต่ายจะตักมาประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะเดี๋ยวขอวางไว้ก่อน ตัวต่อมานะคะ ก็จะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะ เพราะว่าวันนี้เราจะเร่งดอกเร่งผล แล้วก็บำรุงต้นมะเขือเปราะไปในเวลาเดียวกันนะคะ ตัวน้ำหมักขี้วัวตัวนี้มีส่วนผสมของเปลือกไข่นะคะ ที่ต่าย ทำเนี่ยเป็นสูตรพิเศษ คือมีทั้งเปลือกไข่แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงดินฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่ไม่เหมาะต่อพืชนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อพืชในดินให้หมดไปนะคะ แล้วก็มีไนโตรเจนสูงทำให้ใบเขียวด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะ ก็จะช่วยทำให้พืชของเราสดชื่นมากขึ้นนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ 1ฝาเต็มๆแบบนี้นะ แล้วก็มีวิตามินหลากหลายอย่างค่ะนะคะ เร่งดอกเร่งผลได้ดีค่ะ ตัวต่อมานะคะนี่ค่ะ เร่งดอกเร่งผลดีมากก็คือผงชูรสนั่นเองนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะ แต่ก็กะเอาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เทใส่ฝ่ามือก่อนก็ได้ถุงขาดนะคะ ทุกคนต้องขออภัย เนี่ย เทไป ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ1ช้อนชาเต็มๆเลยนะคะ ถ้าเป็นช้อนโต๊ะเนี่ยก็ประมาณครึ่งนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ เสร็จแล้วทุกอย่างนะคะ เทลงไปในบัวรดน้ำนะคะ ที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ละลายคนนะคะ ตัวผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ตัวน้ำหมักขี้วัวนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรพิเศษนะ ใครยังไม่ได้ดูวิธีการทำย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ อันนี้คือสูตรพิเศษที่ต่ายได้ชวนเพื่อนๆทำนะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะนำไปราดรดได้เลยค่ะ ราดรดได้เลยค่ะ ต้นมะเขือเปราะนะคะ ใครจะทำใส่ถังใส่กระแป๋งก็ได้นะ นี่ค่ะ ราดไปเลย มี2ต้นนะคะที่อยู่ตรงนี้ รดไปทั้ง2ต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ทางนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ราดรดไปเลยค่ะ เป็นต้นแก่ทั้ง3ต้นเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะทำให้เขาสาวได้นะ โดยการตัดตกแต่งกิ่งนะคะ พอตัดตกแต่งกิ่งแล้วเนี่ย เราก็มีการรดบำรุงแบบนี้ ก็จะช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ ให้เราได้เก็บกินมะเขือเปราะอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ใครมีต้นแก่ไม่ต้องตัดทิ้งนะทุกคน เนี่ยค่ะ ตัดตกแต่งกิ่งเอานะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ต่ายได้ลองทำแล้วนะคะ ก็ได้ผลดีค่ะ เขาติดดอกออกผลอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ หนุนด้านนู้นด้วยนะคะ ก็คือได้เก็บกินอยู่นะคะ เรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ